I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เปิดสามแข้งลิเวอร์พูลควรดึงแทนที่ฟาบินโญ่ แฟนหงแดงชอบหรือเปล่าสามแข้งทดแทนฟาบินโญ่ฟาบินโญ่กองกลางของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากสโมสรอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาหลังข้อมูลเปิดเผยนะครับของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่าทีมอัลอิติฮัดทีมจากซาอุดิอาระเบียกำลังเตรียมเงินสดเสนอราคา สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับแข้งบราซิล ฟาบินโญ่นะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมที่แอนฟิลด์นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด โดยมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีลงเล่นไปแล้ว สองร้อยสิบเก้า เกมในทุกรายการให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลจนถึงณตอนนี้นะครับโดยทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์เขาช่วยให้ทีมจากเมอร์ซีไซด์คว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งถ้วยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งถ้วยรวมถึงรางวัลอื่นๆแถมนักเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปียังติดทีมยอดเยี่ยมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยนะครับการจากไปของเขาทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ในการเติมเต็มของทีมหงส์แดง โดยต่อไปนี้ก็คือรายชื่อมิดฟิลด์ที่มีศักยภาพ สาม คนที่จะเข้ามาแทนฟาบินโญ่ที่ลิเวอร์พูล หนึ่ง โรมิโอลาเวีย โรมิโอลาเวียนะครับได้สร้างชื่อเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่น่าจับตามองมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับเขาลงเล่นไป สามสิบสี่ เกมทุกรายการให้กับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทำได้หนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ มิดฟิลด์ในวัย สิบเก้า ปีได้รับความสนใจจากทักษะการเข้าปะทะและการเลี้ยงบอลควบคู่ไปกับการจ่ายบอลของเขาโดยจากข้อมูลของบูสกอร์และเวียมีเฉลี่ยการเข้าปะทะถึง สองจุดหนึ่ง ครั้งเลี้ยงบอลหนึ่งครั้งและจ่ายบอล สามสิบสี่จุดสอง ครั้งต่อเกมในลีกสูงสุดของอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเซาท์แฮมป์ตันจากผลงานของตัวเขาเองตามการรายงานจากเดอะแอตแลนติกนะครับลาเวียคือหนึ่งในผู้ท้าชิงอันดับต้นๆที่จะมาแทนที่ฟาบินโญ่ที่แอนฟิลด์อย่างไรก็ตามเซาท์แฮมป์ตันต้องการค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับนักเตะทีมชาติเบลเยียมคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินในจำนวนดังกล่าวเพื่อเซ็นสัญญากับเขาหรือไม่ สอง มอเซไกเซโด มอเซไกเซโดนะครับโด่งดังขึ้นมาเป็นกองกลางที่มีพรสวรรค์สูงมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของไบรตันในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพั พันยี่สิบสอง ดาวเตะทีมชาติเอลซัลวาดอร์มีบทบาทสำคัญในทีมนกนวลเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยผ่านเข้ารอบฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีของสโมสร กาเซโดลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด เกม ยิงได้หนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์จากข้อมูลของบูสกอร์โดยเขาเฉลี่ยการเข้าปะทะทั้งหมด สองจุดเจ็ด ครั้ง การโหม่ง หนึ่งจุดห้า ครั้ง และ หนึ่งจุดสอง ครั้งในลีกระหว่างฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเป็นเชลซีกำลังดำเนินการเพื่อลงนาม ซื้อตัวมอยเซกาเชโดและลิเวอร์พูลของพวกเราจำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อนำเขามาในถิ่นแอนฟิลด์ในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้ให้ได้ สาม ฟลอเรนติโนลุย ฟลอเรนติโนลุยมีบทบาทสำคัญในชัยชนะลีกโปรตุเกสของเบนฟิก้าในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เขาลงเล่นไป สามสิบสาม เกมในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทำได้ สาม แอสซิสต์ ลุยนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่มีเทคนิคเชิงสูงเป็นที่รู้จักจากทักษะการเข้าปะทะการสกัดกั้นบอลและการจ่ายบอลโดยมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสาม ปีมีค่าเฉลี่ยการเข้าปะทะอยู่ที่ สองจุดห้า ครั้งการสกัดกั้น หนึ่งจุดเก้า ครั้งและการเคลียร์บอล ศูนย์จุดแปด ครั้งในลีกต่อเกมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและเขายังจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในลีกอีกด้วย ในขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเฝ้าดูฟอร์มของฟลอเรนติโนลุยเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจหากลิเวอร์พูลจะทาบทามและเซ็นสัญญากับเขาเพื่อแทนที่ฟาบินโญ่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ อดีตแข้งหงแดงยูฟิลิปย้ายหนีแมนเชสเตอร์หลังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจมาร่วมทัพ เดนนี่เมอร์ฟี่นะครับออกโรงกระตุ้นให้คาวินฟิลิปย้ายออกจากแมนเชสเตอร์เพื่อโอกาสการลงเล่นอย่างต่อเนื่องโดยมีลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจ เดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตกองกลางตัวกลั่นของลิเวอร์พูลก็มาแนะนำให้คาวินฟิลิปกองกลางของแมนเชสเตอร์และแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีล่าสุดหาทางย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำการข่าวเรือเรื่องความสนใจจากลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาตัวแทนของฟาบินโญ่ อดีตกองกลางคนดังของลีดส์ยูไนเต็ดย้ายมายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับได้ลงเล่นไปเพียง ยี่สิบเอ็ด เกมในทุกรายการจากนั้นก็ได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักต่อเนื่องรวมถึงทั้งมีการโรดี้และอินคานโกโดกันที่ขวางทางอยู่โดยรับความไว้วางใจให้ลงเล่นเป็นตัวหลักของทีมมากกว่า อย่างไรก็ตามไม่ว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมันจะย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาแล้วนะครับสำหรับอินคายกูโดกันหลังหมดสัญญากับทีม แต่เป๊ปกูเรล่าก็ยังไปดึงเอามาเตโอโควาซิชจากเชลซีมาแทนที่อีกด้วยซึ่งเมอร์ฟี่ก็มองว่าโอกาสที่ฟิลิปจะได้ลงสนามนั้นก็ไม่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวให้ความสนใจดึงตัวแข้งรายนี้มาแทนที่ของฟาบินโญ่ที่กำลังย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ไม่มีที่ไหนนะครับที่จะสามารถเรียนรู้ได้ดีไปกว่าการได้ลงสนามจริงๆแม้ว่าคุณจะได้ฝึกซ้อมกับนักเตะฝีเท้าดีหรือมีโค้ชที่ดีที่คอยดูแลอยู่ก็ตามถ้าผมเป็นเขาผมคิดว่าผมจะต้องอยู่กับความเป็นจริงและรู้แล้วนะครับว่าที่ผ่านมามันไม่ work แต่ถ้าหากเขาต้องการปล่อยมันไปในอีกแบบนี้เป็นอีกปีหนึ่งมันก็ช่วยไม่ได้มันขึ้นอยู่กับเขาแล้วล่ะเขาได้คุยกับเป๊ปกูเดล่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะถูกโน้มน้าวจิตใจให้อยู่ต่อและเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ย้ายเพราะนี่คือทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วณเวลานี้แต่โดยส่วนตัวถ้าผมได้ลงเล่นเพียงน้อยนิดก็ไม่ว่าทีมไหนก็ตามผมก็จะขอย้ายทีมในทันที หากผมจะไปผมก็จะหาทางเองเขาเป็นนักเตะที่ดีและจะมีอีกหลายทีมที่ต้องการตัวเขาเมอร์ฟี่กล่าว อาร์เซนอลฟอร์มสู้เต็มที่หวังชิวลาเวียตัดหน้าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับก็กลับมาเดินหน้าผลักดันการเซ็นสัญญากับโรมิโอลาเวียอย่างจริงจังอีกครั้งหลังจากที่พวกเขาเพิ่งไปเดี่ยวนักเตะสำคัญอย่างดิคันไรท์และยูเลียนทิมเบอร์ได้สำเร็จเมื่อกี่วันที่ผ่านมานะครับ สโมสรในปริญญาอาร์เซนอลพร้อมเดินหน้าเล่นละตัวโรมิโอลาเวียกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันคู่แข่งสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลอีกครั้งในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยหงส์แดงกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะคว้าแข้งในวัย สิบเก้า ปีเข้ามาร่วมทีมด้วยให้ได้เนื่องจากพวกเขากำลังที่จะเสียกองกลางกุศกันไปสองคนอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญ่ไปให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะลงตลาดครั้งเพื่อเจรจาดึงตัวลาเวียเข้ามาเสริมทัพเช่นเดียวกันหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวดิแคนไรท์และยูเรนทิมเบอร์ในราคารวมกันกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์โดยทางเซาท์แฮมป์ตันตั้งค่าตัวลาเวียเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งพวกเขาตกชั้นไปแล้วแต่ว่าค่าตัวก็ยังแพงอยู่นะฮะ นอกจากนั้นนะครับก็มีสองทีมที่อยากจะได้ตัวลาเวียก็มีลิเวอร์พูลและเชลซีอยู่ด้วย โดยเชลซีให้ความสนใจลาเวียโดยทีมของมาริชิโอโปปิชิโนก็กำลังต้องการกองกลางเพิ่มเติมหลังเสียเอ็นโกโลกองเต้ให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ที่เพิ่งปล่อยตัวมาเตโอโควาซิกให้กับทีมแมนเชสเตอร์ไปเมื่อเดือนก่อนครับ อดีตแข้งลิเวอร์พูลนะครับเตรียมซบฟิออร์หลังหมดสัญญายืมตัวอาตูมิโลกำลังจะได้ต้นสังกัดใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากหมดสัญญายืมตัวที่ลิเวอร์พูลโดยเตรียมโยกย้ายซบเล่นให้กับฟิออเรนติน่าด้วยสัญญายืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับซึ่งก็กลับไปเล่นลีกกัลโชเซเรียอิตาลีอาตูมิโลกองกลางที่เคยมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อซีซั่นก่อนใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปเล่นกับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าด้วยสัญญายืมตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลแล้วหลังจากที่มีการยืนยัน จากสื่อของฟิออเรนติน่านิวดาวเตะบราซิเลียนถูกดึงจากยูเวนตุสมายังถิ่นแอนฟิลด์ในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้เนื่องจากโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานและได้ลงสนามทั้งฤดูกาลเพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้น และงานล่าสุดนะครับจากจาลูก้าดิมาชิโอผู้สื่อข่าวเชื้อสายอิตาเลียนก็ได้เปิดเผยผ่านฟิออเรนติน่านิวว่าอาตูเมโลจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมม่วงมหากาฬภายใต้สัญญายืมตัวโดยทางยูเวนตุสต้นสังกัดปัจจุบันยินดีที่จะค่าเหนื่อยให้ตลอดสัญญาโดยข้อสรุปของการเจรจาก็คือจะดึงเอาอาตูเมโลมายังฟิออเรนติน่าการติดต่อระหว่างทั้งสองทีมเป็นไปได้ด้วยดีการหาข้อตกลงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการยืมตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัวและการที่ยูเวนตุสจะจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้ทั้งหมดนะฮะโอ้โห ซึ่งแน่นอนนะครับอาร์ตูเมโลย้ายมานะครับกองกลางของยูเวนตุสก็จะย้ายออกนะครับมีข่าวว่าบอกป๊อกนะฮะปอบ็อกบาก็จะย้ายออกเหมือนกัน เรื่องโง่เง่าเลเบิร์บด่าฟาบินโญ่ แรงเรื่องรีบย้ายไปลีกซาอุฟองเลเบิร์บนะครับอดีตปราการหลังชุดแชมป์โลกของทีมชาติฝรั่งเศสมองว่าเป็นเรื่องที่โง่เง่าที่สุดที่นักเตะอย่างฟาบินโญ่จะตัดสินใจลาลิเวอร์พูลไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียในขณะที่ยังเล่นในลีกที่ดีที่สุดของโลกได้อยู่ฟาบินโญ่เตรียมย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปเล่นกับอัลอิติฮัดในเร็ววันนี้ครับเหลือเพียงแค่ลิเวอร์พูลตกลงเรื่องค่าตัวกับทีม แชมป์ลีกซาอุดิอาระเบียล่าสุดได้เท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลเบิร์ฟอดีตแข้งเชลซีก็ได้แสดงความเห็นถึงการตัดใจของฟาบินโญ่ในทางลบว่าเขาเป็นคนที่งี่เง่าโง่เขลาผมเข้าใจได้นะว่าถ้าคุณอายุ สามสิบ ปีหรือคุณอายุ สามสิบสอง หรือเกิน สามสิบสาม ปีคุณคือจอร์แดนเฮนสันหรือคุณคือคนอื่นๆที่อายุมากหน่อยอย่างโรนัลโดหรือคูลิบารีการเลือกไปที่นั่นก็ยุติธรรมดีคุณต้องการเงินและเพื่อให้ครอบครัวของคุณอุ่นใจกับรายได้แต่ถ้าเป็นนักเตะอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีขอโทษนะผมอยากจะบอกว่ามันโง่เง่ามากเลยเพราะว่าพวกเขายังมีเวลาอีกหลายปีในการลงเล่นในลีกที่ดีที่สุดในโลกและพวกเขาก็ไม่ควรย้ายไปที่นั่นตอนนี้ ผมต้องการพูดว่าผมเศร้าใจจริงๆ ที่ผมเห็นแบบนั้นผมจำได้ในตอนที่เขาฟาร์มโยยังอยู่ในช่วงท็อปเขาคือหนึ่งในตัวหลักของลิเวอร์พูลและประสบความสำเร็จเพราะว่าการมีนักเตะแบบเขาที่เข้ามายังพรีเมียร์ลีกและแสดงเห็นถึงพรสวรรค์ฟาร์มโยเป็นหนึ่งในนั้นเมื่อเขาอยู่กลางสนามกับแฮนสันด้วยกันพวกเขาทั้งคู่วิเศษเลยบางทีอาจจะเป็นสองมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ ถ้าไม่สำคัญก็ขายซะนิโคเห็นด้วยกับการปล่อยเฟปไปซาอุสตีฟ นิโคนะครับตำนานแข้งของหงแดงก็เห็นด้วยถ้าหากลิเวอร์พูลจะขายฟาร์มโยเพื่อแลกกับเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์หากนักเตะไม่ได้มีความสำคัญในแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปอีกต่อไปแล้ว ฟาบินโญ่กำลังจะอยู่บนเส้นทางในการย้ายไปเล่นกับทีมแชมป์ลีกซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลล่าสุดซึ่งมีโอกาสสูงมากที่เจ้าตัวจะได้โอเคกับเงื่อนไขส่วนตัวไปแล้วด้วยเหลือเป็นแค่สโมสรคุยกันให้จบตรงค่าตัวนะครับเกี่ยวกับข่าวเซอร์ไพรส์ที่ลิเวอร์พูลยอมขายฟาบินโญ่ครั้งนี้นิโคก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าคุณรู้ใช่ไหมว่ามันตลกแค่ไหนเพราะเมื่อตอนจบฤดูกาลที่ผ่านมาเราพูดถึงกองกลางของลิเวอร์พูลและสิ่งที่ผมพูดก็คือฮึมมันน่าสนใจดีนะที่ว่าลิเวอร์พูลคลับและสตาฟโค้ชได้คุยเกี่ยวกับนักเตะที่มีความจำเป็นต่อทีมโดยเฉพาะฟาบินโญ่ว่ายังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมนิโคกล่าวกับ อี เอส พี เอ็น Sport รู้ความจริงก็คือตอนนี้พวกเขายินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับฟาบินโญ่ไปแล้วซึ่งปรีซีซั่นได้เริ่มต้นไปแล้วมันบ่งบอกคำตอบว่าพวกเขาคิดว่าฟาบินโญ่ไม่ได้จำเป็นต่อทีมแล้วและถ้าหากพวกเขาสามารถได้เงินถึง สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับคนที่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะรักษาเอาไว้มันก็ควรถึงเวลาที่ต้องปล่อยตัวเขาไปลิเวอร์พูลก็ได้เงิน นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ